ซีเกมจบนะคะ แต่เขมรไม่จบกับไทยนะคะ ยังคงโพสต์แขวะโพสต์หาเรื่องด่าไทยตลอดนะคะ เกี่ยวกับกรณีที่ทีมฟุตบอลไทยกับทีม นักฟุตบอลอินโดรอบชิงชนะเลิศนะคะ ที่มีการวางมวยกันเกิดขึ้นนะคะ ก็เขมรไม่จบละค่ะนำประเด็นนี้มาโจมตีไทย กันทั่วทุกกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Asian on Post นะคะ กลุ่ม Amazing World Culture อะไรพวกกลุ่มต่างๆ ที่มีเขมรกับคนไทยอยู่เนี่ยค่ะ ก็กำลังเอาประเด็นนี้มาโจมตีรวมทั้งประเด็นที่น้องโจนาธานเข็มดีนะคะ ได้โยน มัสคอต สัญลักษณ์ของซีเกมแล้วก็เหรียญเงินที่ได้ให้กับแฟนของเขาข้างสนามนะเขมรก็เอาประเด็นนี้มาโจมตีน้องค่ะว่าน้องนั้น เป็นคนไร้วัฒนธรรมนะคะ เป็นคนที่ไม่ให้เกียรติเขมรดูถูกดูหมิ่นดูแคลนซีเกมของเขมรนะคะ วันนี้ทั้งวันก็คุณป้าก็เจอแต่โพสต์ที่เขมรโจมตีน้อง โจนาธานนี่นะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเขาโพสต์กันว่ายังไงมั่งนะคะเขมรนี่แชร์กันเป็นหมื่นแชร์ละค่ะนะได้ทีโจมตีไทย ได้ทีก็หาเรื่องไทยนะซีเกมจบนะเขมรไม่จบกับไทย ก็ฝากไว้ใครที่ รักชาติรักทีมฟุตบอลไทยที่เป็นเจ้านายเป็นเถ้าแก่ที่มีลูกน้องเขมร ฝากพิจารณาคนงานของท่านด่วนนะคะ ว่าจะยังจะเลี้ยงคนพวกนี้ที่นั่งด่าเราทุกวันทุกเมื่อเชื่อวันนะเป็นลูกจ้างของคุณต่อไปหรือไม่สำหรับใครที่ยังไม่เห็น พฤติกรรมเขมรนะ ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปเปิดหูเปิดตานายจ้างที่มี แรงงานเป็นต่างด้าวเป็นเขมรเนี่ยให้เขาดูด้วยนะคะว่าคนเขมรเนี่ยเขาด่าทอว่าร้ายประเทศไทยเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณป้าจะไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ไปอ่านทัศนคติที่เขามีต่อคนไทยเราอย่างชัดเจนนะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไม่มีแรงเชียร์แรงใจก็อวดอ่อนแรงเหมือนกันนะคะจนตอนนี้โดน อีต่างด้าวเขมรโจมตีหนักมากในเพจนะคะ ช่วย save คุณป้าด้วยค่ะไปรับชมคลิปกันค่ะ มาที่โพสต์แรกเลยนะคะ โพสต์โดยสมาชิกในกลุ่ม Asian on Post เนี่ยเขาบอกว่าโพสต์เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมเขาบอกว่ามีหลายความเห็นในภูมิภาคทั่วโลกที่ได้ชมซีเกม 2023 เกี่ยวกับพฤติกรรมแย่ๆของนักกีฬาไทยในอดีตนะจนเกิดความรุนแรงในสนามฟุตบอล พวกเขากล่าวถามหา พวกเขาถามว่าคณะกรรมการ โครงการซีเกมมีสิทธิ์ระงับหรือเพิกถอนสิทธิในการจัดงานในประเทศไทยในปี 2025 หรือไม่นะก็เนี่ยเขาก็เป็นคำถามของเขาว่าในเมื่อนักฟุตบอลไทยแหละที่ กระทำการแบบนี้นะในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลเนี่ย คณะมนตรีซีเกมเนี่ยจะมีโอกาสมีคือมนพวกสมาชิก ซีเกมนี่แหละนะจะมีสิทธิ์เพิกถอนการจัดงานซีเกมของไทยหรือไม่นะก็ เขาก็เลยมีคนมาตอบเป็นคนไทยคนนี้เขาบอกว่าก็ไทยเป็นเจ้าภาพซีเกม6ครั้งและเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกม4ครั้งได้รับคำชมว่า เป็นเจ้าภาพที่ดีมาตลอดนะอันนี้คือคอมเมนต์คนไทยนะคะไม่มีใครว่าคนไทยจัดไม่ดีแล้วก็ไม่คนไทยไม่เคยกลับหัวกลับหางธงชาติ ของสมาชิกที่มาร่วมงานนะคะแล้วก็ประเทศไทยก็ไม่เคยขึ้นธงชาติใน scoreboard ผิดนะเวลารับเหรียญก็ ไม่ได้เอาไฟหน้ารถมาส่องให้ผู้ที่ได้รับเหรียญนะไทยไม่เคยทำการ อันน่าอัปยศอุดสูแบบนั้นนะคะไทยทำอะไรแบบว่า professional มีมือเป็นมืออาชีพพอนะคะส่วนเรื่องฟุตบอลนั้นป้าไม่พิพากษ์วิจารณ์นะคะ นักเตะไทยป้าก็ไม่พูดถึงว่าเล่นดีหรือไม่เล่นดีเพราะว่าป้าไม่ใช่คนไปเล่นเองเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าเล่นไม่ดีป้าไปเล่นเองป้าก็เล่นไม่ได้เล่นไม่ไหวนะ แต่ทีนี้มาพูดถึง นี่แหละไอ้เรื่องที่ว่าน้องโจนาธานเนี่ยเขาไปรับรางวัลเหรียญเงินนะ แล้วก็รับมัสคอตนะ ตามสถิติตามการกระทำทั่วไปอ่ะเหรียญเงินมันคืออะไรสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ไง เป็นรองที่สองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้า เป็นเราอ่ะเราก็ไม่อยากจะเก็บความทรงจำแต่ในมุมมองของน้องโจนาธานไม่รู้นะ ถ้าเป็นป้าป้าจะเก็บเหรียญไหม เป็นป้าป้าก็เก็บแหละค่ะเพราะว่า10ประเทศอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็เหลือเรากับอินโดใช่ไหมเขาอินโดเขาเก่งกว่าเขาได้ไป เราก็ยอมรับแต่ว่าน้องก็อาจจะยอมรับก็ได้แต่ว่าน้องเขาอาจจะ ไม่อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำเขาก็โยนเลือกจะโยนให้แฟนคลับ FC ของเขาที่เชียร์เขาก็ได้เราก็ไม่รู้มุมมองตรงนั้นนะ ถามว่าการกระทำแบบนี้ผิดไหมในประชาคมโลกเขาก็ทำนะ คุณไปดูได้นะบางครั้งนะนักฟุตบอลที่เขาแข่งแล้วเขาแพ้ที่สองนะเขาก็โยนของให้แฟนบอลเขาเหมือนกันนะในต่างประเทศเขาก็มีคุณจะมาอ้างว่าโอ้ยในประเทศไทยในเอเชียไม่ทำนะคนเรานะคุณอย่าอ้างแต่ว่าอยู่ในกรอบคิดนอกกรอบมั่งเวลาเรื่องอย่างนี้นะอย่าโจมตีน้องเลยนะคะคนไทยด้วยกันอย่าไปโจมตีน้องนะให้เขมรมันโจมตีเพราะว่าเขมรมันไม่รู้อะไรไงมันไม่เคยเปิดตาดูโลกภายนอกไงว่าโลกภายนอกอ่ะเมืองนอกเมืองนาเขาก็ทำกันนะ ทีนี้เราก็มาพูดเรื่องคนเขมรนะเขาแชร์เรื่องนี้ว่ายังไงใช่ไหม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องคนเขมรเขาก็ ด่าทอน้องคนนี้ว่าเนี่ยคนนี้บอกว่าคือนิสัยของคนไทยเนี่ยของนักกีฬาคนนี้คือต่ำตมและชอบดูถูกนะ ชอบดูถูกก็คือหมายถึงว่าน้องที่โยนเหรียญไปเนี่ย ไปดูถูก อะไรอ่ะอังกอร์วัดเขาที่อยู่ในเหรียญ เราจะไปดูนะว่าเขมรแชร์อะไรเกี่ยวกับน้องโจนาธานนะคะก็ที่ผู้ใช้ Facebook ชาวเขมรคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าสุภาษิตเขมรว่าไว้กินข้าวต้องล้างหม้อ มึงรู้ไหมเหรียญที่มึงทิ้งไปจะมีอังกอร์วัดและรูปปั้นอื่นๆที่เป็นจิตวิญญาณของชาติกูมึงรู้ไหมว่ามัสคอตบอเรแอนลมดอนที่คุณโยนทิ้งนั่นเป็นสัญลักษณ์ของประเทศของผมที่เป็นเจ้าภาพซีเกมเป็นครั้งที่สองซึ่งประเทศอื่นเคารพและชื่นชมกัมพูชามาก มึงมาประเทศกูผู้นำประชาชนกูต้อนรับมึงอย่างดีให้กินข้าวน้ำที่พักดีๆฟรีนี่เลยที่มึงทำเพื่อตอบแทนคนประเทศชาติกูไอ้เสียม สิ่งที่มึงโยนเป็นสัญลักษณ์และจิตวิญญาณของกัมพูชาของกูคนไทยทำแบบนี้ไม่ดีต่อชาติไทย นะอันนี้คือ โพสต์ของคนนี้นะที่เขาพูดถึงการโยนเหรียญของทางด้านของน้องโจนาธานนะคะทีนี้ก็มาดูคอมเมนต์ของกัมพูชามา เขาว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าอินโดฟ้องศาลและคณะกรรมาธิการแบ่งแยกอย่าปล่อยมันไปเพราะคนไทยเท่านั้นที่ปฏิเสธผลแพ้แต่ชนะก็ยอมรับ11ประเทศต่างจากประเทศไทยประเทศไทยอิจฉากัมพูชาวลีคลาสสิกเลยนะคะอิจฉาประเทศไทยอิจฉากัมพูชา แต่ไม่รู้จะมีดีอะไรให้อิจฉานะคะบอกว่าคนไทยเนี่ยอิจฉากัมพูชาแต่กัมพูชาเป็นล้านคนนะลักลอบทะลักเข้ามาทำมาหากินในไทยเนี่ยมากินข้าวไทยเสร็จแล้วก็คว่ำหม้อข้าวไทยนะ ในละคุณไทยนะนี่คือสันดานของพวกมึงค่ะอีพวกคนป่านะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าการกระทำห่วยแตกนี่สามารถแสดงให้เห็นว่าเผ่าพันธุ์ของคุณเป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่ำที่สุดแต่ว่ากระชากกระเป๋าคนน่ะ ไม่ต่ำไม่ต่ำเลยนะ กระชากลากถูกระเป๋าขโมยเลน กล้องในสนามแข่งขันล้วงกระเป๋าของนัก ท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่มาชมฟุตบอลหมดเป็นหลายแสนบาทเนี่ยไม่ต่ำไม่ต่ำเลยนะคะถ้าการกระทำของน้องโจนาธานต่ำเนี่ยจะไปดูการกระทำของโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยที่ขว้างเหรียญ ให้กองเชียร์ของเขาเนี่ยต่ำเหรอออกจากกะลามาดูโลกมั่งอีพวกคนป่า นะแล้วก็มาดูอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าคุณพูดถูกนะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์เขมรนะ เละเทะทุกการแข่งขันมาถึงปุ๊บถ่ายลงปั๊บคนที่บ้านเราก็ รอมารอบูลลี่ รอเยาะเย้ย ยอมรับ ให้มันออกจากซีเกม ประมาณว่าไล่น้องโจนาธานเนี่ยออกจากซีเกมแล้วก็อีกคนนึงก็มางมงายอยู่กับไอ้กัญชาเสรีของประเทศไทยนี่แหละ คือถ้ามึงจะด่าประเทศไทยกัญชาเสรีนะมึงก็ไปด่าพวกอังกฤษอเมริกาแคนาดาเนเธอร์แลนด์นู่นด้วยนะเพราะเขากัญชาเสรีมาร่วม20ปีตั้งแต่กูสมัยยังสาวเนี่ยกูก็รู้แล้วว่าแถวแถวอเมริกาเนี่ยเขากัญชาเสรีมาเป็นบางรัฐแล้วนะ กูไม่อยากจะด่าเลยคือแบบมึงเขมรไปถึงไหนวะ นะ อีกคอมเมนต์หนึ่งละกัน ฉันจะช่วยแชร์โพสต์ของคุณนะคะ คนนี้บอกว่า no good ไม่ดีมึงอะดีหมดแน่นะคะคืออย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่อ่านไปก็มีแต่คือมันก็ด่าทอประเทศไทยเรานะคะอ่านไปเนี่ย คนไทยอันนี้ก็บอกว่าคนไทยเนี่ย bad attitude นะคะ คนไทยเนี่ยเป็นสัตว์นะ ไม่มีทางมึงถึงแพ้นะ มาด่าไทย คือไทยแพ้น่ะเขาได้ที่สองไงแต่มึงอะตกรอบอีเขมรมึงรู้หรือเปล่า เขาว่าโยนให้แฟนๆมีแต่ขำประมาณว่าพูดขำๆอะไรอย่างนี้นะ ล่าสุดนะคะน้องโจนาธานเข็มดีเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ทาง IG ของเขานะคะว่าสวัสดีครับทุกคนผมให้เหรียญเงินและตุ๊กตาให้กับแฟนคลับเพราะอยากจะขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจผมเช่นเดียวกับการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้นี่ค่ะเขาชี้แจงแล้วหยุดโจมตีเขาได้แล้วอีเขมร ที่ เยอะมากอะค่ะคอมเมนต์เพราะว่าโพสต์เนี่ย คนแชร์เยอะนะล้วนแล้วแต่ว่า มาด่าประเทศไทยนะสำหรับใครที่เห็นโพสต์นี้นะเห็นแชร์คลิปเห็นคลิปนี้ของคุณป้าแล้วรู้ว่าเขมรมันด่าไทยยังไงเดี๋ยวป้าแคปไปให้คุณผู้ชมดูนะคะแล้วก็มันจะเป็นภาษาไทยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าป้าก็อ่านภาษาเขมรไม่ออกนะคะป้าก็เลยกดแปลจากโทรศัพท์นะมันก็เลยเป็นภาษาไทยบางคนก็งงว่า แต่เขมรบางคนมันก็พิมพ์ไทยได้นะคะเพราะว่ามันเรียนภาษาไทยเพื่อมันจะมาทำงานในไทยมาหากินในไทย มันก็เลยต้องขวนขวายเรียนภาษาเจ้านายนะเรียนภาษาไทยได้พูดภาษาไทยได้เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยสามารถทำให้มันมีอยู่มีกินเลี้ยงชีพมันได้นะส่วนคนไทยเราทำไมถึงพูดภาษาเขมรไม่ได้ก็ไม่ได้แหละค่ะเพราะว่าเราไม่รู้จะไปพูดกับใครไงคะ เราจะไปต้องเรียนภาษาลูกจ้างภาษาลูกน้องเพื่อพูดกับลูกน้องเนี่ยเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะมันภาษาที่ไม่เป็นสากลภาษาที่ไม่มีมนุษย์โลกที่ไหนใช้อะมันก็ใช้อยู่มันแค่ประเทศเดียวเวลาอยากจะสื่อสารกับคนไทยเนี่ยมันก็ต้องขวนขวายเรียนภาษาไทยนะเพราะฉะนั้นมันมาพูดว่าโอ้ยมันเก่งมันรู้ภาษา คือมึงไม่ได้เก่งนะ มึงแค่ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะเรียนรู้คำพูด มาตอบโต้มาคอยรับใช้รับคำสั่งพวกกูนะอีพวกคนป่านะ เนี่ยแหละคือซีเกมจบเขมรไม่จบกับไทย ยังคงจะรบกันต่อเนื่อง และก็ยังคงดูหมิ่นคนไทยไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้นะ เพื่อให้พี่น้องเราที่ยังใช้บริการแรงงานของพวกเขมรต่างด้าวได้รับรู้ไว้ว่ามันกินข้าวพวกคุณนะหาเงินกินค่าแรงจากพวกคุณ แต่มันก็พร้อมจะเนรคุณเผ่าพันธุ์คุณด่าทอเผ่าพันธุ์คุณ ทุกเมื่อเชื่อวันเขมรกินข้าวไทย แต่มันคว่ำหม้อข้าวไทยอยู่ทุกๆวัน ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้นะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็ฝากไป save คุณป้าที่เพจคุณป้าขาเลาะด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โดนทัวร์เขมรลงหนักมากนะสวัสดีค่ะ